สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กลับมาเจอเราสองคนอีกครั้งนะครับกับวงการบาสเกตบอล NBA เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับเพราะว่าหลังจากคลิปที่แล้วนะที่เราพูดถึงเรื่องของไคลี่เออร์วิงที่เขามีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ลีกบาสเกตบอลเนี่ยมันกลับมาเลยแต่รอบนี้ครับเรื่องมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าไคลี่เออร์วิงเนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะตั้งลีกใหม่
แต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับไครีเออร์วิงเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะเริ่มลีกขึ้นมาใหม่แค่เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับที่ NBA กำลังจะกลับมาเริ่มแข่ง
ขอให้กว่านี้ได้ไหมขอให้กว่านี้ได้ไหม
hype กว่านี้อีกเหรอโอเคเอามา
ให้กว่านี้นึงแต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดโอเค
โอเค
<laughs> โอเค
แต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับไครีเออร์วิงอ่ะที่อยากจะตั้งลีกขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับที่ NBA กำลังจะกลับมาเริ่มแข่งแต่เป็นเรื่องประเด็นของความไม่เท่าเทียมในเรื่องการเหยียดสีผิวนี่แหละครับเรื่องคนดำกับคนขาวอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างมาก็มีเรื่องหนึ่งที่ยกขึ้นมาในกลุ่มของไครีด้วยกันคือเอเวอรี่แบรดลีย์เนี่ยเขาก็มียกเรื่องว่าอยากเสนอให้ทาง
อ๋อ
NBA มีการปรับเรื่องการจ้างคนเขาเป็นโค้ชกับการจ้างเข้าไปในระดับผู้บริหารเนี่ยให้มีคนดำมากขึ้น
ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อให้เห็นว่าทางลีกเนี่ยนอกจากผู้เล่นจะเป็นชาวผิวสีเยอะแล้วเนี่ยก็ยังมีคนที่เป็นระดับผู้บริหารเป็นโค้ชคนที่แบบว่าใช้สมองอะไรเงี้ยคือเหมือนกับอยากจะสื่อประมาณว่าคนผิวสีเนี่ยมันไม่ได้แค่ใช้แรงเป็นอย่างเดียวนะเว้ยมันใช้สมองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือสิ่งที่ไครีกับเอเวอรี่แบรดลีย์พยายามจะสื่อออกมาแล้วก็พยายามจะยกให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ใน
ออกมา
NBA ขึ้นมาซึ่งผลออกมาคือการที่ไครีออกมาบอกว่าอยากตั้งลีกใหม่ของผู้เล่นกันเอง
แต่ตรงนี้เนี่ยผมต้องขอบอกท่านผู้ชมไปก่อนนะครับว่าที่เขาคุยกันเนี่ยคือไคลี่มันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำจริงๆนะเว้ยมันเป็นแค่การแบบพูดคุยนะเป็นการ brainstorm ว่าเอ้ยแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยคุยอาจจะคุยกันเล่นๆก่อนก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีข่าวออกมาครับไคลี่เออร์วิงก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันมีงูเห่าอยู่ในกลุ่มว่ะในกลุ่มอะไรในกลุ่ม
นี่แหละ กำพลมัน
มันมีงูเห่าอยู่ในกลุ่มเราอ่ะมันมีแบบว่าหนอนบ่อนไส้ครับก็เลยทำให้ไคลี่เออร์วิงเนี่ยออกจากกลุ่มเราเอ้ยไม่ใช่ออกจากกลุ่มเราดิก็เลยออกจากกลุ่มที่แบบว่าคุยกับเพื่อนกลุ่มนักบาสออกไปนะครับ
หนีออกไปเลย ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ ครับผมก็คือไม่ไว้ใจเพื่อนๆกันแล้วเนี่ยแหละต้อง
มีงูเห่าอยู่ในบูธฉันอันนี้มันวูดดี้ก็เอาเป็นว่าเรื่องการตั้งลีกใหม่ของไคลี่เออร์วิงเนี่ยจริงๆแล้วมันยังไม่ได้เป็นการแบบว่าจริงจังอะไรนะมันดูเหมือนกับว่ายังเป็นแค่การพูด brainstorm ไม่เฉยครับแล้วกลายเป็นว่ามันมีหนอนบ่อนไส้แหละที่แบบปล่อยข่าวออกมาซึ่งก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าใครคืองูเห่าคนนั้นมาดูข่าวต่อมากันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือเรื่องของเคนดิกเพอร์กินนะซึ่งก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมาแซะไคลี่เออร์วิงตลอดเวลาเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบเลบรอนนะ
คือเคนดริกเพอร์กินส์เนี่ยตั้งแต่เลิกเล่นมานี่ก็รู้สึกว่า active ในวงการสื่อในการเล่น Twitter อะไรนี่เยอะเหลือเกิน
แล้วผมขอแทรกเคนดิกเพอร์กินเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นนักบาส NBA เหมือนกันนะครับแล้วก็เคยอยู่ทั้งบอสตันเซลติกแล้วก็เคยอยู่กับทีมโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์กับเควินดูแรนต์นะครับแล้วพอเขา retire เนี่ยก็เลยผันตัวมาเป็นเหมือนกับว่านักข่าวเป็นผู้สื่อข่าวนักวิเคราะห์อะไรเกี่ยวกับบาสเกตบอลนี่แหละครับ
ทีนี้เคนดริกเพอร์กินส์ก็เหมือนจะออกมาด่าไครีเออร์วิงอยู่หน่อยๆบอกว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาทั้งหมดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเหยียดสีผิวหรือการตั้งลีกใหม่อะไรของเขาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนเป็นการพูดไปเรื่อยมากกว่าโดยที่ไม่ได้มีแผนอะไรที่จะมารองรับให้มันเกิดผลประโยชน์ขึ้นมาจริงๆหรือเกิดประสิทธิภาพขึ้นมาจริงๆ
ก็เหมือนแค่อยากออกมาบ่นเฉยๆอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ ความสนใจของทุกคนมาอยู่ที่ตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องเหยียดสีผิวเรื่องอะไรที่ตัวเองต้องการที่จะแบบว่าอยากให้เป็นตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เหมือนตอนที่ออกมาบอกว่าโลกแบนนั่นแหละ
กลายเป็นว่าโอ้นี่สร้างกระแสเหรอสร้างกระแสเหรอแล้วทีนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่าเคนริกเพอร์กินเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในตัวเลบรอนเจมส์มากนะก็แบบชมเลบรอนเจมส์หลายจังหวะเลยนะครับตั้งแต่เป็นนักข่าวมาจนกระทั่งล่าสุดครับเขาได้ไปทวิตบอกว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยคือนักกีฬาที่แข็งแรงที่สุดที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ
อะไรอีกแล้ว คือแกก็ไปเห็นคลิปใน Twitter มาแล้วเป็นเลบรอนเจมส์กำลังกระโดดคว้าบอลขึ้นมาแบบกระโดดสูงมากๆ
Smallest guy on the floor gets the rebound. James jumped up to the roof to make the catch. And his
แล้วก็ทวิตออกไปว่าเฮ้ยเลบรอนเจมส์แม่งสุดยอดจริงเลียปากแผลบๆเลยอะไรประมาณนี้อ่ะแล้ว
Oh, yeah.
เลบรอนเจมส์นี่ขาเปียกเลย
ทีนี้ <laughs> แล้วทีนี้พอกระแสมันวนออกไปเรื่อยเคนนี่เพอร์กินส์ก็มีเสียงอยู่ในสื่อค่อนข้างมากนะก็ไปเข้าถึงหูของบิลรัสเซลตำนานของวงการ NBA ที่เคยเล่นกับ Boston Celtics พอบิลรัสเซลออกมาเห็นเนี่ยก็เลยต้องตอบโต้ขึ้นมาบ้าง
ว่า มึงหาข้อมูลมามึงก็พูดดิกู
โอเคโอเคโอเค
พูดกูมึงหาข้อมูล
โอเค โอเคปู่บิลเนี่ยก็ออกมาทวิตบอกว่าก็คือในปี 1956 เนี่ยปู่บิลเนี่ยก็เคยถูกชวนไปแข่งโอลิมปิกส์เป็นรายการกระโดดสูงแต่เขาก็ปฏิเสธไปเพราะตอนนั้นนักกีฬามันเล่นได้แค่กีฬาเดียวในโอลิมปิกตอนนั้นก็ต้องเลือกระหว่างบาสเกตบอลกับการกระโดดสูงซึ่งเขาก็เลือกบาสเกตบอลทีนี้สื่อข่าว
อ๋อ
Track and Field News เนี่ยก็ได้จัดอันดับให้บิลรัสเซลเป็นอันดับที่ 7 ในโลกในเรื่องของการกระโดดสูงแล้วก็เป็นอันดับที่ 2 ในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนี่ชูเสื้อขึ้นมาทำไมครับ
โปรโมทครับ
<laughs>
สปอนเซอร์ของเรา Proof Life ต่อคือประมาณนี้ครับว่าบิลรัสเซลอยากจะบอกว่าเฮ้ยมึงไม่บอกว่าเลบรอนเนี่ยจะมากระโดดสูงสุดยอดสุดๆแล้วสุดๆมันไม่ได้มันยังมีนี่ฉันอยู่คนนี้ทั้งคนเลย
ถามเคนริกเพอร์กินส์อารมณ์แบบว่าเคยดูคลิปเก่าๆสมัยก่อนอะไรพวกนี้บ้างไหมซึ่งแกก็ทวิตไปหลายอันเหมือนกันนะนอกจากเรื่องกระโดดสูงแกก็เหมือนขุดคลิปเก่าๆของแกสมัยที่เล่นใน NBA เป็นภาพขาวดำมัวๆเนี่ยเอามาแปะให้เคนริกเพอร์กินส์ดูเนี่ยว่าเนี่ยปู่เก่งขนาดนี้มึงมองข้ามไปได้ยังไง
ใช่ เด็กสมัยนี่มันไม่รู้เรื่องครับโตมาละปีกอะขาแข็ง นั่นแหละครับก็เลยทำให้เคนริกเพอร์กินนะครับต้องออกมาแก้มาทวิตแก้นะบอกว่าขอโทษเลบรอนด้วย <laughs> คือหลังจากที่ผมได้ไปดูคลิปของบิลรัสเซลแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมต้องเปลี่ยนใจแล้วล่ะบิลรัสเซลคือสุดยอดที่สุดจริงๆเลยมันไม่ใช่เลบรอนแล้วเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็กลายเป็นคราวนี้เป็นบิลรัสเซลที่แข้งเปียกขึ้นมาทันทีเหมือนกัน
<laughs> มีสื่อดังเจ้าหนึ่ง <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับเรื่องของ NBA เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ครับมันมีอยู่ข่าวหนึ่งที่น่าสนใจจะเรียกว่าข่าวก็ไม่ใช่นะจะเป็นความรู้
เป็นเกร็ดความรู้ประมาณนี้เอามาแบ่งปันกัน
โนฮาวแบบนี้ใช่ครับเพราะว่ามันมีเพจดังเพจหนึ่งครับแบบสื่อเจ้าใหญ่เลยดังเลย
โอ้ดังมากเลยอ่ะโอ้โหเปิดเสียงเต็มที่เลย
<laughs> คือ NBA Time นั่นเองนะครับ
โอ้เพจอะไรวะ โอ้โห
ไม่บอกว่ากูว่าแม่งต้องมีคนหมั่นไส้เราแน่ๆเลยกูยังเริ่มหมั่นไส้ตัวเองเลยนั่นแหละครับเขาก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสเล่นกับผู้เล่นชาวต่างชาติเนี่ยเวลาชวนเข้ามาเล่นเนี่ยเราจะบอกกติกาเขาหรือว่าอะไรยังไงนะครับอย่างเช่นเวลาเล่น15แต้มจบเกมหรือว่าถ้าได้แชมป์2สมัยให้พัก1เกมอะไรแบบนี้นะครับเราควรจะบอกฝรั่งว่าอย่างไรมาเริ่มต้นกันเลย
ก็คือเวลาเจอฝรั่งเนี่ยเราก็อยากรู้สึกทำเท่ๆนิดนึงนะพูดภาษาอังกฤษแบบพูดภาษาไทยบางทีมันก็จะแบบตะกุกตะกักอะไรไม่
บางคนเจอฝรั่งมาเล่นบาสเฮ้ย come on come on come with me free breakfast นี้มันไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อันนั้นจบไม่สวยเท่าไหร่นะ
มึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลยเดี๋ยวกูเสริมมุกอย่างเดียวกูความรู้ไม่มีหรอกกูเสริมมุกอย่างเดียว
อ๋อ อย่างปกติเราเล่นกันทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะมีการเล่นถึง 21 แต้มอะไรอย่างงี้ทำแต้มก็ปกติยิง 3 แต้มก็ได้ 3 แต้ม ทีนี้เวลาเราพูดกับเขาเนี่ยเราก็จะบอกว่า twos and threes to 21
Two and three ก็คือ2และ3
บวกกันได้ 21
ไม่ใช่เล่นมุกนี้กูเอาตรงผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันครับว่ามันจะเล่นมุกนี้
เอา อ่ะ
two and three to 21 ก็คือ2และ3จนถึง21ฝรั่งก็จะเข้าใจว่าอ๋อโอเคนับทีละ2แต้มแล้วก็3แต้มเล่นจนถึง21อันนี้ก็คือตรงกันแต่มันก็จะมีอีกแบบนึงนะนั่นก็คือ
ก็คือ ones and twos to 15
นั่น
อัน
ขออธิบายนะกูจะได้ดูแบบว่ามีความ
อะไรวะ เออมึงจะได้พูดบ้างอะไรอย่างงี้
กูจะได้ดูมีความรู้หน่อยก็คือ one and two ก็คือ1และ2ถึง15ก็หมายถึงว่าถ้ายิงก็ได้1แต้มหรือว่ายิงไกลได้2แต้มจนถึงเกม15แต่อันนี้เป็นแบบฝรั่งนะซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบบ้านเราเนี่ยซึ่งปกติแล้วตามสนามทั่วไปเราจะเห็นว่าเขาเกม15คะแนนเนาะแล้วก็จะเล่นนับ2แต้มกับ3แต้มเหมือนปกติเราก็จะบอกเขาว่า two and three to 15 ก็ได้นะครับก็คือนับยิงนี่แหละยิงระยะกลาง2แต้มยิงถ้าหากว่านอกเส้น3ก็ได้3แต้มอะไรแบบนี้นะครับ
ก็เอาไปปรับใช้กันได้ตามที่เราเล่นกันโดยทั่วไปนะว่าทำกันนับแต้มยังไง
อืมอืมอืม
แล้วก็เล่นกันถึงกี่แต้มปรับใช้กันไป
อืม
ทีนี้นอกจากเรื่องการนับแต้มแล้วก็มีเรื่องของการแชมป์แล้วอยู่ในสนามต่อก็เป็นเรื่องที่ประเด็นที่ใหญ่เหมือนกัน
คือเพราะว่าอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบางสนามเนี่ยเล่นได้เป็นแชมป์ก็ออกเลยหรือบางสนามก็คือเล่นได้เป็นแชมป์แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะแพ้หรือบางสนามที่คนเยอะเนี่ยก็จะแบบว่าได้แชมป์2สมัยติดก็จะให้ไปพัก1เกม
หรือบางที่ก็อาจจะไม่มีเรื่องการแชมป์หรือชนะเลยก็คือวนทีมกันไปตามลำดับแต่ทีนี้คือถ้าเราจะมีเรื่องของการวนแชมป์การอยู่ต่อของแชมป์ก็จะบอกว่า
มีที่มีหมดเลย
winner stay ก็คือผู้ที่ชนะอยู่ต่อในสนามอีกทีหนึ่ง
ถ้าบอกว่า winner stay ก็คืออยู่ต่อไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะแพ้ถูกไหม
แล้วทีนี้ถ้าจะบอกเขาว่าแชมป์เนี่ยต้องพักหนึ่งเกมหลังจากที่ชนะ 2 ครั้งติด ก็จะบอกว่า winner stay rest one after back to back แล้วทีนี้ก็คือถ้าสนามเนี่ยมีทีมเยอะต่อกันเยอะ 6-7 ทีมอะไรอย่างนี้ มันก็กลัวจะรอนาน
อืม
ถ้าให้แชมป์รีบกลับเข้ามาทันที มันก็จะกลายเป็นว่าทีมที่ชนะเนี่ยก็จะได้อยู่นานๆหน่อยทีนี้เขาก็อาจจะมีการปรับกฎว่าชนะ
อืม
2 ทีแล้วก็ออกไปพักยาวเลย อันนี้
ก็คือชนะ2เกมไม่ใช่แค่พักเกมเดียวนะคือออกไปมึงไปรอคิวใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อันนี้ก็อาจจะบอกว่า winner stay max two games back to back
ก็คือบอกว่าแชมป์เนี่ยชนะได้มากสุดแค่2ครั้งติดนะถ้าหากว่าสมมุติว่าชนะ2ครั้งติดแล้วเนี่ยก็ไปตั้งแบบว่าไปต่อคิวใหม่เลยนะครับไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเพิ่มเติม
ทีนี้เราก็ได้ 2 วลีมาแล้วก็เอาไปผสมผสานกันได้
อ่า
เวลาเจอฝรั่งที่สนามอะไรอย่างงี้
อืม free breakfast
เนี่ย อีกแล้ว
<laughs> กูได้คำนี้คำเดียวแหละ
อ่ะ
free breakfast นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องอย่างอื่นอีกนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าอยากให้เขาเนี่ยจ่ายบอลมาให้เราเนี่ยเราจะพูดว่าไงถ้าอาเรา
อ่ pass pass อันนี้ก็คือการบอกให้เขาส่งบอลมาให้เรา แต่ถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยกูว่างอยู่ให้มึงไปคิดต่อเองว่ามึงส่งให้กู
อ่า อ่า
ก็จะบอกว่า
อ่า
I'm open
เอาโมเมน
กูเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย Nope. You pass me the ball. Kobe, pass me the ball. อาทิตย์
ถ้าพวกอันนี้ถ้าพวก rebound พวก shoot นี้ปกติแล้วน่าจะรู้กันแล้วมีอะไรที่เป็นศัพท์ที่เรารู้สึกว่าอาจจะต้องแบบใส่เพิ่มเข้ามาบ้างหน่อย
อืมอืม ทีนี้เราพูดถึงการพูดกับแบบแนวเป็นเพื่อนกัน
อ่าอ่า
อยู่เพื่อนร่วมทีมเดียวกันไอ้ทีนี้มึงเจอทีมตรงข้ามเล่นแข่งกับฝรั่งอะไรอย่างงี้อยากจะกวนตีนเขาถ้าเขายิงว่าวเนี่ย
อ่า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  เออ เออ บอกว่าเลย motherfuck อ๋อไม่ใช่อ่ะ
อันนั้นก็ง่ายเกินไปนี่คิดว่าทุกคนรู้ศัพท์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ fuck fuck shit shit เนี่ยก็ใส่เซ็นเซอร์กันเรียบร้อยนะแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะแซวเขาอะไรอย่างงี้เวลาเขายิงว่าวก็อาจจะตะโกนได้ว่า
อ่า เออเออ อืม
brick
คือ brick เนี่ยอย่างที่คนรู้กันนะครับมันแปลว่าอิฐทีนี้ถ้าหากว่าเวลาเขายิงแบบว่ายิงพลาดยิงแบบโดนขอบห่วงบ้างเด้งออกอะไรเงี้ยเราตะโกนว่า brick เนี่ยมันจะเหมือนว่าเขาแม่งไม่ได้ชูลูกบาสเว้ยเหมือนเขาโยนก้อนอิฐใส่ห่วงเว้ยแบบว่าไอ้เหี้ยยิงไงก็ไม่ลงแบบมึงชูบาสหรือมึงโยนก้อนอิฐวะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นคำพูดที่ฝรั่งเขาพูดกัน
ก็อะไรประมาณนี้เอาไว้แซวๆก็ได้ถ้าเจอฝรั่งอะไรแถวสนามก็ลองไปแซวๆไปคุยๆกับเขาได้อยากให้ลองพูดคุยกันอะไรบ้างอย่างนี้
เอ อ หันมาอีกทีพี่ครับผมพูดคำพี่นี่แหละ brick นี่แหละ ตาเขียวเลยโอ้ยไม่น่ามาเชื่อพี่เลยไม่มีอย่างอื่นไหมถ้าสมมุติว่าเราตัดหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างที่คุณเคยไปเล่นมาเนี่ย
ถ้าอย่างการตัดหลังในเวลาเราเป็นฝ่ายป้องกันนะเราอยากจะเตือนเพื่อนร่วมทีมเวลาป้องกันโซนเนี่ยว่ามีคนตัดหลังมา
อ่า อ่าอ่า
เราก็จะบอกว่า cut back cut อะไรพวกนี้บอกว่า cut จากไหนถ้าบอกว่าถ้าตัดจากข้างหลังก็บอก back cut ถ้าตัดมาข้างหน้าก็บอก front cut อะไรอย่างนี้
อ๋อคือเหมือนกับเป็นการทับศัพท์มาเลยนะจริงๆ
เราก็ บอกส่งเสียงกับเพื่อนร่วมทีมหน่อยนะว่าไปไหนอะไรมาไงช่วยให้เล่นกันง่ายขึ้น
แล้วก็มีอะไรไม่มีอะไรแล้วนะปกติมันทับศัพท์อยู่แล้วเนาะสกรีนสเกิร์นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้ามีอะไรก็ค่อยมาเสริมกันคลิปหน้าได้แหละ
ใครมีคำแบบสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับแล้วเราจะไปลองถามฝรั่งถามชาวญี่ปุ่นมาดูนะครับ
ชาวญี่ปุ่นด้วย
เอาเดี๋ยวนี้มีคนญี่ปุ่นมาเล่นบาสเมืองไทยเยอะนะแบบอโนผมแม่งเล่นกับญี่ปุ่นแม่งซูมิมาเส้นซูมิมาเส้นอย่างเดียวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าใครชอบใจหรืออะไรยังไงลองคอมเมนต์มาเนาะว่าใครรู้สึกยังไงไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่เป็นคลิปแรกเลยนะเว้ยที่เรามีการแบบว่า
อะไรวะ
จบคลิปแบบเนี้ยพูดแบบว่า
แบบสวยงามอะนะ
ปกติแม่งตัดจบตลอด
เป็นเรื่องเป็นราวนะโอเคโอเค